สวัสดีค่ะทุกคนมาดู เหรียญที่เขาส่งมาให้ป้านาถนะคะ ว่ามีอะไรค่ะ มาใส่ถุงนี่มา มาดูมาแกะถุงมาลุ้นกันอ๋อหยิบมาเหรียญแรกเลยเจอ10 บาท5 บาท5 บาทปี46ค่ะทุกคนเรามาดูเหรียญอื่นๆกันว่ามีอะไรมาบ้าง เล็กๆน้อยๆค่ะ ย่อยๆนะคะ ย่อยๆแบบนี้ก็เป็นเงินนะคะ สลึง50 สตางค์อย่างนี้ก็ขายได้นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เหรียญนะคะแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะป้านาถรับซื้อค่ะถึงจะดูราคาไม่สูงนะคะมีอยู่เหรียญเล็กๆน้อยๆไม่กี่เหรียญแต่ก็ รวมๆก็นะคะ อันนี้น่าจะเป็นเขาเก็บไว้นานแล้วเขาก็เลยส่งไม่คือไม่เก็บแล้วอะค่ะ ไม่เก็บแล้วก็เอามาขายเนาะก็ได้ค่ะแบบนี้นะคะ เนี่ย อันนี้จะมีราคาหน่อยนึง93อ่ะดูอันนี้ก่อนว่าแท้ไหมถ้าแท้ก็รับ30 บาทค่ะเหรียญครุฑนะคะครุฑเก้าเหลี่ยม แท้รับเหรียญละ30 บาทไม่แท้ก็ให้10 บาท ครุฑบาท17จริงๆเหรียญนี้สวยนะ เหรียญเนี่ยค่ะเหรียญเขาสวยเลยแหละดูสิเขาคมชัดคมมากอะ่ะ แทบจะไม่ผ่านใช้เลยนะคะ เหรียญถือว่าเหรียญสวยมาก ครุฑบาท17นะคะรับซื้อเหรียญละ20 บาท ครุฑ เก้าเหลี่ยมรับซื้อ30 บาทค่ะแท้ เหรียญ1 บาทปี005 2505 1 บาท2505 1 บาทตราแผ่นดินนะคะเหรียญหมุนเวียนรับซื้อเหรียญละ20 บาท ขออภัยค่ะมั่วรับซื้อเหรียญละ4 บาท4 บาทค่ะเหรียญ20 บาทคือเหรียญนี้นะคะ เหรียญ1 บาทครุฑปี2517รับซื้อ20 บาทเหรียญ1 บาทตราแผ่นดิน2505รับซื้อเหรียญละ4 บาทค่ะย้ำย้ำย้ำ1 บาทตราแผ่นดินเน้นย้ำรับซื้อเหรียญละ4 บาท1 บาทตราแผ่นดิน2505รับซื้อเหรียญละ4 บาท1 บาทตราแผ่นดิน2505รับซื้อเหรียญละ4 บาทเหรียญครุฑ17รับซื้อเหรียญละ20 บาทเหรียญครุฑบาทปี2517รับซื้อเหรียญละ20 บาทเน้นย้ำเพราะเมื่อกี้พูดผิดไปนะคะจะได้ลบที่พูดผิด1 บาท ตราแผ่นดิน2505รับซื้อเหรียญละ4 บาท1 บาทครุฑ2517รับซื้อ20 บาท ครุฑเก้าเหลี่ยมรับซื้อเหรียญละ 30 บาท เหรียญ 25 50 สตางค์รับซื้อเหรียญละ 1 บาท เหรียญ 2 บาท หนาที่มีไส้ทองแดง รับซื้อเหรียญละ 3 บาท สตางค์รู นิกเกิลและทองแดงรับซื้อเหรียญละ 8 บาท เนี่ยค่ะทองแดงอันนี้นิกเกิลอ่ะให้ดูเลย เนี่ยค่ะแบบนี้นะคะนิกเกิลและทองแดง สตังค์รูนิกเกิลรับซื้อ 8 บาท สตังค์รูทองแดงรับซื้อ 8 บาทค่ะ ดูถุงเล็กถุงน้อยกัน จิ๋วแต่แจ๋ว จิ๋วจริงแล้วก็แจ๋วจริง เหรียญ5 สตางค์และ10 สตางค์2493 5 สตางค์และ10 สตางค์2493รับซื้อเหรียญละ20 บาท จริงๆ5 สตางค์ไปได้รับซื้ออยู่15 บาทนะ10 สตางค์รับซื้อ20 บาท2493เป็นเหรียญหมุนเวียนเหรียญแรกในรัชกาลที่9พ.ศ. 2493เป็นเหรียญหมุนเวียน ปีพ.ศ.แรกของรัชกาลที่9นะคะปี2493จะมีชนิดราคานะคะ5 สตางค์10 สตางค์25 สตางค์50 สตางค์และ1 บาทค่ะแต่1 บาทไม่เคยปรากฏเจอ ก็จะเจอกันอยู่ แค่นี้ค่ะ5 ตังค์10 ตังค์25 ตังค์50 ตังค์นะคะเหรียญละ20 บาท อันนี้จะเป็น 2,500 แน่ พอดู11 เหรียญ เหรียญ10 สตางค์ 2,500 เนี่ยนะคะเขาจะมีลูกเล่นอีกเหรียญอีกอันหนึ่งคือเป็นทองแดงหางยาวเอ้ยทองเหลืองถ้าเป็นหางยาวราคาแพงค่ะหลายพันเลยนะคะลองดูนะคะถ้าใครมี10 สตางค์10 สตางค์นี่เขาจะปนอยู่กับเหรียญ50ปัจจุบัน ค่ะเขาจะมีปนอยู่เพราะลักษณะเขาคล้ายๆกัน เขาขนาดเขาใกล้เคียงกัน เนี่ยค่ะ10 สตางค์10 สตางค์ทองเหลือง ไม่มีหางยาวถ้ามีหางยาวนะโอ้โหเป็นราคาเลยเหรียญ10 สตางค์รับซื้อเหรียญละ1 บาทค่ะ10 สตางค์ 2,500 นะคะเหรียญละ10 บาทถ้าเป็น10 สตางค์2493รับ20 บาท มาดูอันนี้ไง นี่10 สตางค์อันนี้ก็50 สตางค์ 2,500 50 สตางค์ 2,500 รับซื้อเหรียญละ 1 บาท 50 สตางค์และ 25 สตางค์นะคะ รับซื้อเท่ากันเหรียญละ 1 บาท อันนี้ค่ะ 25 สตางค์ มา 79 เหรียญ ไม่ต้องแกะ เดี๋ยวก็ไม่ได้ก็คิดเงินให้ง่ายๆเลยตามนี้เลยนะคะ ตามหน้าเหรียญที่ตามหน้าถุงที่เขาระบุมา ไม่ต้องแกะนับค่ะ ง่ายๆ จบนะคะ ถ้าใครจะส่งมาขายป้านาถนะคะ นับมาให้ป้านาถแบบนี้ก็ดีนะคะทำมาแบบนี้เลยค่ะ นับจำนวนมาใส่ถุงมาแบบนี้นะคะ เพื่อง่ายต่อการทำงานของป้านาถด้วย อันนี้เหรียญเสด็จนิวัฒน์พระนครค่ะ1 บาทเสด็จนิวัฒน์พระนคร รับซื้อเหรียญละ20 บาทค่ะ5 บาทพศ2546 5 บาท 2546นะคะ เหรียญนี้เหรียญสวยค่ะ เหรียญโอเคเลยนะคะ เหรียญสวย รับซื้อณตอนนี้นะคะ จะลดลงค่ะราคาลงมาเหลือ250แล้วนะทุกคน วันนี้ยังรับ300อยู่ค่ะ เหรียญนี้ให้300นะคะ เพราะเขาส่งมาก่อนที่ป้านาถจะบอกลดราคา เพราะตอนนี้ขายกันออกยากมากนะคะ ต้องปรับลดราคา จริงๆนะไม่อยากจะลดเลยนะคะ แต่ขายออกไม่ได้อะค่ะ เดี๋ยวถ้าราคาขึ้นก็จะขึ้นใหม่นะคะ ตอนนี้ราคาลงแล้วก็ปรับลงตามราคานะคะ ทุกคนนะคะเข้าใจตรงกันเนาะค่ะ ทั้งที่ป้านาไม่อยากจะลดเลยจริงๆ ไม่อยากจะปรับลดราคาเลย อยากจะซื้อราคาสูงๆทุกเหรียญเลย รับซื้อราคาสูงๆแต่ตอนขายอะสิคะขายไม่ได้ ขายไม่ได้ราคาค่ะ จึงจำเป็นต้องมาปรับลด